ดรกฤษณะทองแก้ว ดิฉันนางสาวปาริชาติเพชรมุข เลขที่ สิบ ห้องหนึ่งค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะมาวิจารณ์หนังสือเรื่อง เปิดโลกกว้างผ่านการเดินทางไปกับแอฟริกาซาฟารีค่ะ ข้อมูลทางบรรณานุกรมนะคะ ผู้เขียนคุณมนัญญา ผู้จัดทำนะคะ คุณจินตนาผลยงบรรณาธิการนะคะ คุณมนทิราจุฑพุทธินะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะ มีราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือเชิงท่องเที่ยว ที่เต็มไปด้วยสิ่งที่น่าสนใจค่ะ ภายในหนังสือเนี่ยจะประกอบไปด้วยรูปภาพที่สวยงามมากมาย ให้ผู้อ่านเนี่ยได้รับชมกันอีกด้วยค่ะ ถ้าพูดถึงแอฟริกานะคะ กรุณาอย่าคิดว่าไม่น่าเข้าไปท่องเที่ยว ไม่น่าสนใจ มีแต่คนผิวดำมาเมื่อม มีหอกเป็นอาวุธนะคะ แต่แท้จริงแล้วแอฟริกาเนี่ยมีอะไรๆที่น่าค้นหาอีกมากมาย จนบรรยายไม่หมดนะคะ คุณมนัญญาผู้เขียนนะคะ เธอยืนยันได้ในสิ่งนี้นะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยได้ไปมาแล้ว สัมผัสมาแล้ว แล้วเธอก็ได้บอกว่ามันเป็นอะไรที่น่าประทับใจสำหรับเธอเป็นอย่างมากนะคะ คุณมนัญญาเนี่ยเธอได้เป็นแขกรับเชิญของสายการบินกันแอร์นะคะ โดยโปรแกรมเที่ยวของสายการบินนี้นะคะ ไม่มีอะไรซับซ้อนมากนักค่ะ คือไปลงเครื่องที่ไนโรบี และเที่ยวแอฟริกาซาฟารีกันก่อนหนึ่งวัน แล้วจึงเข้าป่าซาฟารีที่แทนซาเนียสองป่า จากนั้นจึงกลับมายังเคนยาอีกครั้ง ไปซาฟารีอีกสองป่า จึงเสร็จสามารถกลับบ้านได้ เพราะว่าครบเวลาสิบวันตามคำเชิญแล้วค่ะ และก่อนที่จะออกเดินทางนะคะ คุณมนัญญาเธอก็ได้ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับแอฟริกานะคะ เพื่อที่จะได้มาเตรียมเนื้อเตรียมตัว หรือพอที่จะเป็นความรู้ได้ เธอจึงได้ ความรู้เกี่ยวกับประเทศเคนยาและแทนซาเนียนะคะ มานิดๆหน่อยๆค่ะว่าสองประเทศนี้นะคะ เป็นประเทศแอฟริกาตะวันออกนะคะ อยู่ฝั่งมหาสมุทรอินเดีย แล้วก็เคยเป็นอาณานิคมของอังกฤษทั้งคู่ค่ะ เมืองหลวงของเคนยานะคะ ชื่อว่าไนโรบีค่ะ เป็นเมืองที่สวยงามทันสมัยเมืองหนึ่งของแอฟริกาค่ะ และมีที่ทำการสหประชาชาตินะคะ อากาศที่นี่นะคะค่อนข้างเย็นเพราะว่าเป็นที่ราบสูงแล้วก็มีทะเลสาบมากนะคะ ภูมิประเทศสวย สินค้าส่วนใหญ่กว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นกาแฟค่ะ ส่วนแทนซาเนียนะคะ ประเทศนี้นะคะอยู่ติดกับเคนยาลงมาทางตอนใต้ค่ะ เมืองหลวงชื่อดาเอสซาลามค่ะ ตรงพรมแดนที่ติดต่อกันระหว่างสองประเทศนี้นะคะ เป็นภูเขาที่สวยที่สุดในแอฟริกานะคะ ซึ่งคุ้นชื่อกันดีก็คือ คีรีมานจาโรนะคะ พลเมืองของแทนซาเนียนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นอิสลามกันเยอะ เกาะแซนซิบาร์นะคะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของประเทศในสมัยดึกดำบรรพ์เนี่ยเคยเป็นตลาดการค้าทาสขนาดใหญ่ของโลกค่ะ แต่เดี๋ยวนี้นะคะได้รับอิทธิพลอาหรับเป็นอิสลามกันเกือบหมดทั้งเกาะแล้วนะคะ ทั้งเคนยาและแทนซาเนียนะคะ มีคนแอฟริกาพื้นเมืองปะปนกันหลายเผ่านะคะ มี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลเมืองเท่านั้นนะคะ ที่ไม่ใช่คนแอฟริกาค่ะ และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้แหละที่เป็นคนอินเดียและเป็นคนอาหรับนะคะ เสียเป็นส่วนใหญ่ค่ะ แล้วก็เมื่อคุณมนัญญานะคะได้เดินทางไปถึงไนโรบีซึ่งเป็นเมืองใหญ่แล้วก็สวยงามสมคำร่ำลือนะคะเพียงแต่ออกจะดูโทรมๆเพราะว่าขาดการบำรุงรักษานะคะและสภาพบ้านเมืองโดยทั่วไปเนี่ยออกจะสกปรกนะคะต่อให้เป็นถนนสวยๆมีตึกรามบ้านช่องดีๆแต่สองข้างทางก็ออกจะสกปรกมีขยะเกลื่อนไปหมดนะคะแต่ในบางพื้นที่ที่เป็นย่านคนรวยนะคะก็สวยงามอย่างไม่น่าเชื่อค่ะถนนกว้างแล้วก็เงียบสงบค่ะแต่ในถนนในเคนยาเนี่ยไม่ค่อยดีนักนะคะยิ่งถนนนอกเมืองแล้วทางหลวงก็เป็นหลุมเป็นบ่อราวกับว่าไม่เคยได้รับการซ่อมแซมค่ะชนบทของทั้งสองประเทศนี้นะคะถือได้ว่าก็คล้ายๆกับชนบทของบ้านเรานะคะก็คือมีไร่มีนาแล้วก็บ้านเรือนเนี่ยเป็นเรือนชั้นเดียวแบบเรียบๆนะคะหลังคามุงหญ้าบ้างกระเบื้องบ้างนะคะต้นไม้ใบหญ้าก็คล้ายๆกันก็คือมีข้าวโพดกล้วยอ้อยนะคะไม่มีอะไรที่แปลกจากกันค่ะผู้เขียนเนี่ยเธอได้บรรยายถึงบรรยากาศสภาพบ้านเมืองนะคะพร้อมทั้งบรรยายถึงการนั่งรถไปดู สัตว์ป่าในซาฟารีนะคะได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจแก่ดิฉันเป็นอย่างมากนะคะทั้งที่ในตอนแรกนะคะตอนที่ดิฉันยังไม่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะคะคิดว่าทวีปแอฟริกาเนี่ยเป็นทวีปที่น่ากลัวลึกลับแล้วก็ดึกดำบรรพ์ค่ะผู้คนไม่อยากเข้าไปท่องเที่ยวกันมากนักแต่พอดิฉันได้อ่านหนังสือเล่มนี้โดยผ่านการเล่าเรื่องของผู้เขียนแล้วนะคะก็พบว่าทวีปนี้นะคะมีอะไรที่น่ามหัศจรรย์มีความป่าเถื่อนปะปนอยู่บ้างทว่าก็งดงามน่าพิศวงปะปนกันอย่างแยกไม่ถูกค่ะความมหัศจรรย์ของแอฟริกานั้นนะคะถ้าให้เล่าออกมาเป็นคำพูดก็ค่อนข้างยากนะคะคนฟังก็อาจจะฟังไม่เข้าใจแบบแจ่มแจ้งนะคะจนกว่าจะได้ไปสัมผัสด้วยตนเองหรือว่าได้ลองมาอ่านหนังสือเล่มนี้ด้วยตนเองนะคะผู้เขียนนะคะได้มีการเชิญชวน ว่าเมื่ออ่านหนังสือเล่มนี้แล้วก็ไปซาฟารีที่เคนยาหรือแทนซาเนียเสียแล้วคุณจะเข้าใจสัจธรรมของชีวิตอีกมากมายเลยทีเดียวค่ะแต่ตอนที่ดิฉันอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะก็เหมือนราวกับว่าดิฉันได้เข้าไปท่องเที่ยวในป่าซาฟารีจริงๆนะคะเพราะว่าผู้เขียนเนี่ยได้ถ่ายทอดออกมาอย่างละเอียดทางด้านอารมณ์แล้วก็ด้านความรู้สึกค่ะจนทำให้ดิฉันเนี่ยได้มองเห็นภาพได้อย่างชัดเจนแม้ว่าชีวิตนี้ดิฉันยังไม่เคยได้ย่างก้าวเข้าไปในทวีปแอฟริกาเลยสักครั้งค่ะสำหรับวันนี้นะคะหวังว่าการวิจารณ์หนังสือในครั้งนี้นะคะจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่เข้ามารับชมนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ